อ่าแม่สาลี่เลี้ยงหลานนะ หลานมาอยู่ด้วยนะ อ่ามีน้องสลิด น้องปุยฝ้ายน้องหินอ่อนอ่ะต้อนรับสมาชิกใหม่กันใหญ่เลย น้องมาอยู่กับแม่อ้อยครับ พ่อกับแม่มันเลิกกันครับไม่มีใครดูแลใช่ไหมลูก ไม่มีใครดูแลปุยฝ้ายใช่ไหม แม่มันทิ้งซะแล้วเนาะโอ้แม่มันทิ้งแล้ว ให้น้องอยู่ด้วยนะลูกนะสงสารน้อง สลิดไหนแม่ดูหน่อยชี้ โชว์ความหล่อหน่อยจี้โอ้ยหล่อไหมครับโอ้ย แม่ลูกทำไมล่ะล่ะ ดูสลิดเนาะเออ สงสารน้อง พี่เตี้ยมอย่าทำปุยฝ้ายนะ เตี้ยมครับ แอะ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 พี่เตี้ยมครับลูก อย่า สงสารน้องลูกให้น้องอยู่ด้วย แม่มันก็ทิ้งนี่มันไม่มีแม่มันนี้ แม่มันทิ้งแล้วนี้ ดูนั่งทำหน้า อ่ะเน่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 อ่ะใครลูก อืม พี่พรรษาลูกพรรษาเล่นกับน้องนะคะ ไม่ทำน้องนะลูกนะพี่พรรษา อ่ะไหนสีหมอกสีหมอกเล่นกับน้องเร็วอ่ะจุ๊บจุ๊บกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ แม่ลูก แล้วนี่อะไรล่ะลูก พี่เตี้ยม คนอื่นก็ไม่เห็นมีปัญหาเลย พี่เตี้ยมนี่ โอ้พี่เตี้ยมไม่เอาใครไม่ต้อนรับใครหรอกพี่เตี้ยมมันเออเออนอนก็อ่านอนนอนเออ โอ้ มันลูกอึ่งละ เออยายหนูยายหนูรักน้องเหรอคะลูก โอ้รักน้องเอาเลย อะแต่งตัวให้น้องเหรอลูก ให้น้องอยู่ด้วยนะน้องมันไม่มีแม่แล้ว <sighs> เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะคุณชาย หมั่นเขี้ยวนี่ พี่เตี้ยมเนี่ยนิสัยไม่เอาใครจริงๆนะเตี้ยมนะฮะ เตี้ยมไม่ ไม้ขีดไม้ขีด อืมคนอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาเลย พี่เตี้ยมมีอยู่คนเดียว ดูยายหนูเห็นไหม ยายหนูยังรักน้องเลย อ้าว หนูพี่เตี้ยมมันนิสัยไม่ดีเนาะ มันไม่รักน้องเนาะ นะลูกนะ พี่เตี้ยมมันไม่รักน้องเลยนี่ดูหมูก็ดำ ไม่มีใครเช็ดไม่มีใครดูแลให้ เออลูกเอ้ย เดี๋ยวดู เด็กเกเร